เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการลง dungeon แมงทองเลเวล 22 นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำทั้งหมดเลยนะครับว่าเขามีเทคนิควิธีการยังไงกันบ้างนะครับที่จะลง dungeon ตัวนี้รวมไปถึงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดู skill ของเจ้าบอสตัวนี้ด้วยนะครับว่า skill ของมันเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับเราจะหลบ skill ของมันยังไงดี หรือมีอะไรที่เราต้องระวังบ้างนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปลงดันเล่นจริงกันเนี่ยเราก็ต้องมีปาร์ตี้ก่อนนะท่านผู้ชมนี่ปึ๋ง ตอนนี้มีทีมแล้วด้วย โดยวันนี้เนี่ยผมก็มีน้องที่เป็นยูทูบเบอร์จากช่อง Dark Sky นะครับนี่น้องนักธนูคนนี้เลยนะครับเขาจะมาช่วยผมลงดันในวันนี้ด้วยท่านผู้ชม ซึ่งในส่วนของช่อง Dark Sky เนี่ยเขาก็ทำไกด์เกี่ยวกับ Ragnarok X เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการสร้างปาร์ตี้กันนิดนึงกันละกันนะครับนี่ให้กดเข้ามาที่ปาร์ตี้แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเราจะลง dungeon นะ เราต้องกดตั้งค่าปาร์ตี้ด้วยนะครับนี่ที่ด้านบนปึ๋งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ลุย dungeon นะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นกระ dungeon เยอะแยะเลยนะครับนี่เขากำหนดเลเวลด้วย ซึ่งแต่ละ dungeon เนี่ยมันก็จะมีทั้งระดับทั่วไปนะครับแล้วก็ระดับยากนั่นเองนะฮะโดย dungeon แมงทองเนี่ยมันเป็น dungeon เลเวล 22 นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเราต้องเลเวล 22 ก่อนนะ แล้วมันจะมี quest เปิด dungeon ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับเราก็ไปทำ quest เปิด dungeon เนี่ยแหละ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะลงเจ้า dungeon แมงทองได้แล้วนั่นเอง รวมไปถึง dungeon อื่นๆด้วยนะครับนี่เขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่า dungeon ไหนลงได้เลเวลเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะรอจนเลเวลถึงนะครับแล้วก็ทำ quest ปลด dungeon แล้วทีนี้เราก็สามารถลง dungeon นั้นได้เลยนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดู dungeon แมงทองเลเวล 22 กันดีกว่านะผู้ชม โดยในวันนี้เนี่ยเราจะลงแบบยากกันนะครับนี่ลง 2 คนลงแบบยากด้วย <laughs> ตอนนี้แต่ละคนเลเวลมันไปไกลและน่าจะลงกันสบายแล้วนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะลง dungeon กันนะครับผมว่าเรามาดูในส่วนของ skill บอสแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับโดยเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี skill ทั้งหมด 4 skill ด้วยกันนะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็น skill โจมตี 2 skill แล้วก็ skill support อีก 2 skill นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับ ก็จะเป็น skill โจมตีเป็นแนวเส้นตรงนั่นเองนะผู้ชม ซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วนะ ก็คือพุ่งตรงกันยาวๆเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับ แล้วก็แรงด้วยต่อมา skill โจมตีอันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงมากระแทกพื้นนะครับเป็นรัศมี damage วงกลมเลยด้วย ซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยจะเบากว่า skill อันแรกนะครับแต่ความพิเศษของมันเนี่ยก็คือใครที่โดน damage แล้วเนี่ยจะติด stun ด้วยนะครับโอ้โห เรียกได้ว่ายืนงงกันพักใหญ่เลยท่านผู้ชม เอาล่ะทีนี้มาถึง skill support กันบ้างนะครับ โดย skill แรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำ buff สะท้อน damage นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยสามารถสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ เวลามันเปิด buff สะท้อน damage เมื่อไหร่เนี่ยร่างกายของเจ้าบอสตัวนี้นะครับมันจะมีออร่าเคลือบอยู่ทั้งตัวเลยนะครับ โดยเขาจะมีออร่าอยู่ 2 แบบนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเจ้าบอสตัวนี้มีออร่าสีฟ้าเคลือบอยู่รอบตัวเนี่ย นั่นหมายความว่าใครที่โจมตีเป็นสายเวทเนี่ยจะโดนสะท้อน damage กลับมาหมดเลยนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการเคลือบตัวเป็นสีแดงนะผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยหมายความว่าสายเวทจะตีเข้าแล้วนะ แต่ใครที่เป็นสายกายภาพเนี่ยจะโดนสะท้อน damage ออกมาหมดเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมเราต้องสังเกตด้วยนะครับว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันเคลือบตัวของมันเป็นสีอะไรนะครับ ระหว่างสีฟ้าสะท้อนเวทนะครับ หรือจะเป็นสีแดงสะท้อนกายภาพนะครับแหมอันนี้ก็ต้องสังเกตกันเอาเองแล้วนะฮะ และต่อมา skill สุดท้ายของเขาแล้วนะครับก็คือ skill การฟื้นฟูหรือว่า skill เด้งเลือดนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเจ้าบอสมันจะเปิดใช้แค่ครั้งเดียวต่อการลง 1 รอบเท่านั้นนะครับ โดยมันจะใช้ buff ตัวนี้เนี่ยตอนเลือดมันลดถึง 50% ครั้งแรกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยเวลามันใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมี monster ที่เป็นเหมือนลูกมันนะครับตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งออกมาจากมุมแผนที่ทั้ง 4 มุมเลยนะครับวิ่งเพื่อเข้ามาหาตัวมันที่อยู่กลาง map นั่นเอง แล้วในขณะที่มันใช้ skill นี้อยู่นะครับแล้วลูกมันวิ่งเข้ามาหาเนี่ยตัวของมันเองจะไม่ขยับและไม่สร้าง damage ใด ๆ ให้กับพวกเราเลยนะ มันจะยืนแข็งเป็นหินเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราไม่สามารถตีหรือว่าทำ damage มันได้ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้เนี่ยก็คือพยายามตีลูกมันให้ตายทั้ง 4 ตัวเลยนะครับเพราะถ้าเราตีลูกมันไม่ตายแล้วลูกมันวิ่งเข้าไปหาถึงตัวมันได้เมื่อไหร่เนี่ยท่านผู้ชม บอกเลยว่าลูกมันแต่ละตัวเนี่ยเพิ่มเลือดให้มันแบบโคตรเยอะเลยนะครับเอาล่ะคร่าวๆนะครับ skill บอสมันก็จะประมาณนี้นี่แหละ ผมว่าเดี๋ยวเราลองไปลงจริงกันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะเริ่มต้นนะครับ เราก็วิ่งเข้าไปลุย dungeon ปกติได้เลยนะครับ คือมาถึงเนี่ยเราจะไม่ใช่ว่าเจอบอสเลยนะ แต่ว่าเราจะต้องเคลียร์มอนเล็กๆ พวกนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งเขาจะมีแบบเนี้ยถึง 2 ห้องด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นห้องแรกท่านผู้ชม ก็จะมีพวกมอนลูกกระจอกนะครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็เคลียร์ไปเลยแบบง่ายๆนะครับ พอจบห้องนี้ปุ๊บเนี่ยก็ให้เรานะครับวิ่งเลยเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะมีห้องที่ 2 ให้เราสู้อีกท่านผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้าห้องที่2เนี่ยก็เหมือนเดิมเลย มันไม่ได้มีความยากอะไรเลยนะครับ เราก็สามารถปล่อย auto ตีได้ตามปกติเลยนะครับ นี่เราก็เคลียร์ไปแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเราเคลียร์จบ 2 ห้องแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งเข้า warp ที่ด้านบนได้เลยนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะไปที่ห้องบอสกันแล้วนะ เอาล่ะทีนี้นะครับพอเราเข้ามาถึงห้องบอสแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการโจมตีบอสไปได้เลยท่านผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เราต้องคอยสังเกตนะครับก็คือให้สังเกตการโจมตีของบอสนะครับซึ่งก่อนที่บอสเขาจะโจมตีทุก skill เลยนะเขาจะมีลาย skill นะครับนี่เป็นสีแดงแบบนี้เลยเขาจะพุ่งมาโอ้โหแบบนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมก็คือถ้าเขาจะโจมตีไปในแนวไหนนะครับหรือว่าจะโจมตีตรงโซนไหนของแผนที่เนี่ยมันจะมีขึ้นเป็นออร่าแดงๆที่พื้นด้วยนะครับก็คือให้เราวิ่งหลบออกมาจากตรงนั้นนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยบอสเลือดเหลือ 50% แล้วนะครับนี่กระโดดไปกลาง map แล้วก็เปิดเป็น skill passive เด้งเลือดนะครับเห็นไหมอย่างที่บอกเลยนะฮะว่าจะมีลูกมันตัวเล็กๆวิ่งมาจาก4มุมเลยนะครับนี่ต้องรีบฆ่ามันนะครับส่วนไอตัวบอสเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้นะครับแล้วก็โอ้โหเสร็จแล้วเปิดด้วย skill กระแทกพื้นนะครับแหมถ้าโดนไปนี่ติด stun เลยนะบอกไว้ก่อนทีนี้นะครับก็พอเรารู้ว่าเราต้องหลบ skill ยังไงแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะโจมตีมันได้แบบสบายๆแล้วท่านผู้ชมก็ให้สังเกตที่พื้นเอานะครับว่าบอสเนี่ยจะปล่อย skill ไปตรงไหนนะครับแล้วก็คอยวิ่งหลบเอานะครับซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นบอสที่ง่ายที่สุดของเกมนี้แล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคการลง dungeon แมงทองเลเวล 22 นั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม